สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศนะครับ วันนี้นำสามเรื่องมาฝากพี่น้องอสมก่อนนอนนะครับ ทั้งที่เกี่ยวข้องกับอสมโดยตรง ทั้งที่รู้ไว้เป็นความรู้รอบตัวนะครับ เอาเรื่องที่หนึ่งเป็นความรู้รอบตัว ตอนนี้กระทรวงมหาดไทยได้ออกระเบียบใหม่นะครับ เกี่ยวกับการจ่ายเงินผู้สูงอายุ เขาเรียกว่าระเบียบกระทรวงมหาดไทย เกี่ยวกับหลักเกณฑ์การจ่ายเงินผู้สูงอายุพศสองห้าหกนะครับ ซึ่ง กระทรวงมหาดไทยนี่ ใช้หลักเกณฑ์การจ่ายเงินให้ผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ใช้หลักเกณฑ์การจ่ายเงินให้ผู้สูงอายุตามระเบียบเก่านี่เป็นระเบียบปีสองห้าสอง ปัจจุบันนับตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคมเป็นต้นไปนี่ใช้ระเบียบใหม่ ซึ่งประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม แล้วก็มีผลบังคับใช้วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับ ก็ ระเบียบต่างๆก็คล้ายๆเดิม แต่มีข้อแตกต่าง คล้ายๆเดิมก็หมายความว่า ระเบียบการจ่ายเงินผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนี่ระเบียบกระทรวงมหาดไทยนี่ จะคล้ายๆของปีสองห้าสอง แต่มีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องคุณสมบัติ ของผู้สูงอายุที่จะได้รับเบี้ยยังชีพนะครับก็คือ ต่อไปนะครับ สิบสอง สิงหาคม สองห้าหก เป็นต้นไปนี่ ผู้ใดไปขึ้นทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหรือจะรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในอนาคตนี่ นับตั้งแต่ สิบสอง สิงหาคมเป็นต้นไปนี่ครับ ผู้สูงอายุจะได้รับเบี้ยยังชีพก็ต้องมีคุณสมบัติก็คือเอา เอาเฉพาะข้อที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ต่อไปนะครับเปลี่ยนแปลงเป็นดังนี้ครับผู้สูงอายุจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็คือ ผู้ไม่มีรายได้ หรือมีรายได้แต่ไม่เพียงพอต่อการยังชีพ ตามคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ ตามกฎหมายผู้สูงอายุกำหนด ชัดไหมครับ คือต่อไปผู้สูงอายุที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั้นจะต้องเป็นผู้สูงอายุที่ไม่มีรายได้สักบาทเลย จึงจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ นี่ชัดเลยใครเป็นผู้สูงอายุไปขึ้นทะเบียนรับเงินผู้สูงอายุรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยถ้าไม่มีรายได้สักบาทเลยอ้าวได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแน่นอน แต่ถ้าเป็นผู้สูงอายุมีรายได้ มีรายได้ด้วยนะครับ มารายได้น้อยรายได้มากยังไม่ทราบแต่ถ้ามีรายได้ จะต้อง เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการ ผู้สูงอายุแห่งชาติกำหนดซึ่งตอนนี้เขายังไม่ได้กำหนดเพราะว่าระเบียบนี้เพิ่งออกใหม่ มีผลบังคับใช้ สิบสอง สิงหาคม สองห้าหก ต่อไปคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติก็จะได้ไปกำหนดหลักเกณฑ์ว่าผู้สูงอายุมีรายได้เท่าไหร่ ไม่ได้รับเบี้ยยังชีพเพราะ รายได้นั้นเพียงพอต่อการยังชีพแล้วจึงไม่ต้องได้รับเบี้ยยังชีพ และกำหนดหลักเกณฑ์ว่ารายได้เท่าไหร่ ต่อปีทำนองนี้มีรายได้เท่าไหร่ต่อปี จึงจะได้รับเบี้ยยังชีพเพราะรายได้เท่านั้นไม่เพียงพอต่อการยังชีพอันนี้ต้องรอคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติไปกำหนดหลักเกณฑ์ก่อน นะครับ ในระหว่างที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติยังไม่ได้กำหนดหลักเกณฑ์ระเบียบนี้ก็ให้ใช้สำหรับผู้สูงอายุที่ไปขึ้นทะเบียนรับเงินผู้สูงอายุ หลังวันที่สิบสองสิงหาคมนี่ให้ใช้ระเบียบเก่าไปพลางๆก่อน แต่ถ้ากำหนดหลักเกณฑ์มาเมื่อไหร่ ก็จะได้ใช้ระเบียบใหม่อย่างเต็มๆก็คือผู้สูงอายุจะได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็ต้องเป็นผู้สูงอายุไม่มีรายได้ หรือมีรายได้แต่ไม่เพียงพอต่อการยังชีพจึงจะได้รับเบี้ยยังชีพนะครับอันนี้เป็นระเบียบใหม่ล่าสุดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ผู้สูงอายุรายเก่าที่เคยได้รับเบี้ยยังชีพตั้งแต่เดิมอยู่แล้ว ใครเป็นผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพ อยู่แล้วทุกเดือน ได้รับเบี้ยยังชีพอยู่ปกติก่อนวันที่สิบสองสิงหาคมนะครับ กลุ่มนี้จะไม่ได้รับผลกระทบก็จะยังได้รับเบี้ยยังชีพต่อไป เฉพาะคนใหม่จึงจะได้รับผลกระทบก็คือ คนใหม่นะครับต่อไปนี้คนไปลงทะเบียนใหม่คนจะได้รับเบี้ยยังชีพใหม่ผู้สูงอายุในอนาคตนี่ ถ้าไม่มีรายได้ จะได้เบี้ยยังชีพอย่างแน่นอน ถ้ามีรายได้ ก็จะต้องมีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพจึงจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอันนี้เป็นระเบียบกระทรวงมหาดไทยกระทรวงมหาดไทยที่ออกมาใหม่มีผลบังคับใช้สิบสองสิงหาคมสองห้าหกเป็นต้นไปนะครับ เอาละครับนี่ก็คือเรื่อง เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุระเบียบใหม่เรื่องที่หนึ่งนำมาฝากพี่น้องอสมนะครับ เรื่องที่สองครับ มีพี่น้องอสมไม่ได้รับค่าบริการ ทั้งทั้งที่ ส่งรายงานอสมหนึ่งอยู่แต่เงิน ไม่เข้าบัญชี วันที่สิบห้าสิงหาคมคือเมื่อวานนี้เงินไม่เข้าบัญชี มีคนคอมเมนต์มาถามว่าอ้าวทำไมเงินไม่เข้า ก็ส่งรายงานอสมหนึ่งอยู่ไง สำหรับเรื่องนี้นะครับนำมาบอกครับว่าการที่เงินไม่เข้าก็อาจจะเกิดจากความผิดพลาดของระบบการโอนโอนไม่สำเร็จก็ผิดพลาดได้เหมือนกันนะครับ ก็ขอให้พี่น้องอสมท่านใดที่ ส่งรายงานอสมหนึ่งอยู่แต่เงินไม่เข้า ให้ไปแจ้งคุณหมอของท่านนะครับว่าเงินไม่เข้า คุณหมอหน่วยบริการสาธารณสุขที่เราเป็นอสมอยู่นั่นแหละรีบแจ้งด่วนเลยนะครับ คุณหมอหน่วยบริการสาธารณสุขที่เราเป็นอสมอยู่นั้นเขาก็จะแจ้งเรื่องไปยังสำนักงานสาธารณสุขอำเภอต่อไปเพื่อสำนักงานสาธารณสุขอำเภอแก้ไขให้ในเดือนต่อไป คือสำนักงานสาธารณสุขอำเภอจะ รับรอง ผลงานให้ปลายเดือนนี้พร้อมกับพร้อมกับรับรองผลงานของเดือนสิงหา ก็จะทำให้ท่าน ได้รับ เบี้ยยังชีพเบี้ย ได้รับค่าป่วยการ ในเดือนถัดไปสองเดือนก็คือในได้รับในวันที่สิบห้ากันยายนในสองเดือนไปเลย ก็คือรับของเดือนกรกฎาคมที่เงินไม่เข้าวันที่สิบห้าสิงหาที่ผ่านมา แล้วก็รับของเดือนสิงหาด้วย นะครับซึ่งจะรับสองเดือนต่อสองเดือนพร้อมกันเลย ในวันที่สิบห้ากันยานะครับ ต้องไปแจ้งคุณหมอของท่านนะครับ ถ้าท่านไม่ไปแจ้งก็จะไม่ได้เลยนะครับ ไปแจ้งคุณหมอของท่านให้คุณหมอของท่านส่งเรื่องไปสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ เพราะว่าสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเป็นผู้รับรองผลงานให้พี่น้องอสมได้ค่าบริการนะครับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอก็จะเช็ครายละเอียดไว้ว่าใครเงินไม่เข้า พอเงินไม่เข้าพอเดือนสิงหาท่านส่งรายงานอสมหนึ่งไปใหม่ เขาก็จะรับรองผลงานให้สองเดือนเลยก็คือรับรองผลงานของเดือนกรกฎาคมที่เรายังไม่ได้ค่าบริการนั้นให้ด้วยแล้วก็รับรองผลงานของเดือนสิงหาที่เราส่งรายงานอสมหนึ่งใหม่ ในวันที่ยี่สิบห้าสิงหานะครับก็เราส่งใหม่ หลังจากนั้นเขารับรองสองเดือนเดือนหน้าวันที่สิบห้ากันยายนท่านก็จะได้รับค่าบริการสองเดือน ย้อนหลังให้เดือนที่ไม่ได้รับด้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สองที่นำมาฝากพี่น้องอสมท่านใดที่ไม่ได้รับค่าบริการเมื่อวันที่สิบห้าสิงหาคมก็อย่าลืมไปบอกคุณหมอของท่านด่วนด้วยนะครับอ้าวสองเรื่องแล้วนะครับ เรื่องที่สามมีคนไม่โดนหัก ไม่ว่าจะเป็นคู่สมรสอสม ไม่โดนหักชกสอสม ตัวอสมค่าบริการเข้าไปแล้วไม่โดนหักมีเงินในบัญชีทำไมไม่หัก อันนี้ก็เกิดจากระบบหักผิดพลาดเช่นเดียวกัน บางคนไม่หักมาหลายเดือนแล้ว นะ เรื่องนี้ก็ให้ ไปแจ้งคุณหมอหน่วยบริการสาธารณสุขของท่านที่ท่านเป็นอสมอยู่เหมือนกันเลย ก็คือถ่าย บัตรประจำตัวประชาชนให้เลยถ่ายสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนถ่ายเอกสารบัตรประจำตัวประชาชนให้ เพื่อให้คุณหมอประสานไปยังสมาคมว่าสมาชิกชื่อนี้รายชื่อนี้เลขประชาชนนี้ตามบัตรประชาชนนี้สมาชิกรายนี้ไม่โดนหัก อ่าอย่างที่หนึ่งเอกสารก็คือถ่ายเอกสารบัตรประจำตัวประชาชน อย่างที่สอง ถ่ายหน้าบัญชีธนาคารที่ ที่ให้เขาหักกันแหละที่ไม่โดนหักกันแหละ ถ่ายหน้าที่มีเลขที่บัญชีไป ให้คุณหมอท่าน ส่งเรื่องนี้ไปยังสมาคมชกสอสม เพื่อให้สมาคมชกสมตรวจสอบและเขาจะได้หักให้ต่อไปนะครับ เอาละครับค่ำคืนวันนี้ก็นำมาแจ้งพี่น้องสามเรื่องนะครับล้วนจะล้วนแต่เป็นเรื่องใกล้ตัวกับพี่น้องอสมทุกคน ทุกท่านทั้งนั้นนะครับถ้าใครมีปัญหาเรื่องใดที่เรากล่าวมาก็ไปแก้ไปไขตามที่บอกไปให้คุณหมอของท่านดำเนินการให้ซึ่งคุณหมอของท่านเขามีช่องทางที่จะ ส่งข้อมูลไปยังจังหวัดจังหวัดส่งไปยัง สมาคมชกสอสมต่อไป หรือคุณหมอของท่าน เขามีไลน์กลุ่ม ชกสอสมเขาก็ส่งผ่านไลน์กลุ่มไปเลยเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่สมาคมชกสอสมที่อยู่ในไลน์กลุ่มนั้นก็รับเรื่องของ จากคุณหมอของท่านไปเพื่อดำเนินการแก้ไขท่านต่อไปนะครับ เอาละครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ดูฟังคลิปตั้งแต่ต้นจนจบครับกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปและคลิปต่อๆไปสำหรับค่ำคืนวันนี้ขออวยพรขออวยพรให้ทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีมีความสุขนะครับขอให้โชคดีร่ำรวยขึ้นทุกวันทุกวันครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ